คิลเลียน สุนัขลาบราดอร์แสนสุภาพที่เคยเป็นมิตรกับทุกคน จู่ๆก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ทุกครั้งที่พี่เลี้ยงเด็กก้าวเท้าเข้าบ้าน คิลเลียนจะพุ่งตัวเข้าใส่ แยกเขี้ยวคำรามอย่างบ้าคลั่ง จนเจ้าของต้องขังมันไว้ในห้อง พ่อแม่เริ่มหวาดกลัวว่าสุนัขที่เขารักกำลังจะกลายเป็นฆาตกร จนตัดสินใจทำเรื่องที่เจ็บปวดที่สุด คือการส่งคิลเลียนไปฉีดยาให้ตายเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย แต่ก่อนที่วันสุดท้ายของมันจะมาถึง พ่อเริ่มเอะใจกับท่าทีหวาดกลัวของลูกเวลาอยู่ใกล้พี่เลี้ยง เขาจึงแอบวางเครื่องอัดเสียงทิ้งไว้ในบ้าน และสิ่งที่ได้ยินจากเทปนั้นทำให้เขาสะอื้นจนตัวโยน เสียงพี่เลี้ยงตบตีเด็กทารกอย่างรุนแรง พร้อมคำด่าทอที่เหี้ยมโหด แต่ทุกครั้งที่เสียงฝ่ามือกำลังจะฟาดลงไป เสียงคำรามที่น่ากลัวของคิลเลียนจะดังข่มขวัญขึ้นทันที มันยอมถูกตี ยอมถูกเกลียด และยอมกลายเป็นหมาดุในสายตาเจ้านาย เพียงเพื่อจะยืนขวางไม่ให้ใครมาทำร้ายหนูน้อยที่มามาสป้ายแม้แต่ปลายเล็บ ความจริงที่เปิดเผย เปลี่ยนจากความโกรธเป็นหยดน้ำตา พ่อแม่รีบวิ่งไปกอดคิลเลียนที่รอความตายอยู่ในกรง พร้อมคำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า ที่เกือบฆ่าฮีโร่ผู้ซื่อสัตย์เพียงเพราะพวกเขามองไม่เห็นความจริงที่มันพยายามบอกด้วยชีวิต และนี่คือบทเรียนว่า บางครั้งสุนัขที่ดูดุร้ายที่สุด อาจเป็นเพียงหัวใจที่รักคุณมากที่สุดนั่นเอง